การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท โดยนางสาวฐาปนี เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ และบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับ จำกัด เค เค เจ ซี โดยนายไวยพจน์ เพชรพูน ประธานบริหาร ร่วมลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนง แอล โอ ไอ เพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทาง สำหรับการท่องเที่ยวเชิงกีฬา การแพทย์ สุขภาพ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยมีนายประสาน หวังรัตนปราณี ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการททท มิสเตอร์ปีเตอร์โอนิล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับ จำกัด และนายสมชาติ เจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยไทยอาชีพ พร้อมด้วยผู้บริหารททท เข้าร่วมงาน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็เป็นพิธีลงนามความร่วมมือนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ภาคอีสานและก็จังหวัดขอนแก่นและก็ใกล้เคียง ระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกับบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับนะคะซึ่งในการลงนามเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนของความร่วมมือการบูรณาการกับภาคเอกชน ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แน่นอนนะคะว่าในส่วนของบริษัทขอนแก่นจ็อกกี้คลับเนี่ยก็จะเป็นเอกชนที่จะลงทุนกิจการเพื่อการท่องเที่ยวเป็นสินค้าและ product อีกสินค้าหนึ่งที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของ sport complex สำหรับนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ หรือคนที่ชื่นชอบทางด้านกีฬาในลักษณะที่เป็น sport tourism complex อันนี้ก็ใช่ แล้วก็ในส่วนของการที่จะมีพื้นที่ตอบโจทย์ทางด้านของ health and wellness ซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าทางการบริการทางการท่องเที่ยวที่ ถือว่าตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมจากทั่วโลก หลายๆคนเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะชูจุดแข็งทั้งสองส่วนนี้นะคะทั้งทั้ง Eco Health and Wellness รวมถึง Sport Tourism ไปยังนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ให้เข้ามาบำบัดฟื้นฟูรักษาพยาบาล ก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวก็ได้นกหลายตัวเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับความร่วมมือดีๆ แล้วก็คิดว่าในส่วนนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นการขยายฐานในส่วนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามายังภูมิภาคภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดขอนแก่น เพราะถ้าเราดูจากแนวโน้มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วง ห้า เดือนแรกนะคะ ก็ทุกทุกตัวนะคะก็มีอัตราการเพิ่มที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เยี่ยมเยือนนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าเกือบเกือบห้าล้านคนนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รายได้ทางด้านของการท่องเที่ยวเฉพาะขอนแก่นก็ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านก็มีอัตราการบวกเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะในส่วนของอัตราการเข้าพักนะคะ ตอนนี้เกือบถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใน ห้า เดือนแรก ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายนะคะ แล้วก็คิดว่าในแง่ของ ความสัมพันธ์การบูรณาการแบบนี้นะคะในส่วนของมิติการท่องเที่ยวทั้งในและนอกอุตสาหกรรมเนี่ยก็น่าจะทำให้ทั้งรายได้จำนวนผู้เยี่ยมเยือนแล้วก็ภาพลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นและภาคอีสานน่าจะอยู่ในสายตาคนทั่วโลกได้ไม่ง่ายไม่ยากเลยค่ะ
วัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะนำเสนอแก่ชาวโลกให้ให้รู้มากกว่านี้นะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างต่างชาตินะฮะเข้ามาเที่ยวภาคอีสานมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะ น่าจะมีประโยชน์นะฮะและสร้างสร้างสร้างงานสร้างความเชื่อมั่นสร้างงานให้คนอีสานนะฮะอีกอย่างผมก็คนอีสานด้วยนะฮะแล้วก็อยากจะทำให้บ้านเกิดเมืองนอนบ้างครับผม
สร้างความเชื่อมั่นสร้าง
ยังไม่ใช่ม้าแข่งนะครับผมว่าคิดว่าเกี่ยวกับผมอยากจะสร้างนักขี่ม้าของของคนไทยให้ไปไปไปสู่สายตาชาวโลกนะฮะพูดเกี่ยวกับการขี่ม้าก็กีดขวางพูดโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะครับแล้วก็ให้สร้างแหล่งรักษา ม้าที่นั่นด้วยครับ แล้วก็เราจะสร้างแบบ โรงพยาบาลม้านะฮะแล้วก็โรงพยาบาลที่ช่วยเหลือเด็กที่พิเศษนะเด็กออทิสติกพวกนี้ครับ นะฮะช่วยกันแบบม้ารักษาคนคนรักษาม้าอะไรเงี้ยครับราชาบำบัดอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับ
ก็ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อมมากผู้ประกอบการเราพร้อมมากมิติของสินค้าทางการท่องเที่ยวใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมาอย่างเช่นเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของวงการท่องเที่ยวแน่นอนว่าตอนนี้มวยไทยเราไปทั่วโลกแล้วแต่มันก็จะมีอีกหลายๆมิติอย่างเช่นนะคะตัวอย่างอาจจะสมมติว่าพูดถึงม้าแข่งเนี่ยตอนนี้ความต้องการดีมานด์ของคนใช้คือคนที่อยู่กับในส่วนของวงการม้าแข่งจะรู้เลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพเป็นผู้เยี่ยมเยือนคุณภาพถึงแม้ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เขาเป็นผู้แข่งขันแต่แน่นอนอีกหน่อยผู้แข่งขันหรือผู้เยี่ยมเยือนที่เข้าสู่วงการนี้ก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวและก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพชั้นดีที่มาใช้จ่ายเงินในประเทศไทยได้อย่างมีมูลค่าที่มหาศาลทีเดียวค่ะ